ไขข้อสงสัยการสร้างพีระมิดอียิปต์ หลายๆคนคงได้เคยเห็นความยิ่งใหญ่และความอลังการของมหาพีระมิดแห่งเมืองกิซ่าในประเทศอียิปต์มาไม่มากก็น้อยแล้ว แต่เคยตั้งข้อสงสัยกันบ้างไหมครับว่า คนบรรพบุรุษสมัยนั้นที่มีความฉลาดล้ำเลิศในด้านวิศวกรรมทางการก่อสร้าง เขาคิดและมีวิธีสร้างมหาพีระมิดกันได้อย่างไร คลิปนี้มีคำตอบครับ วิธีการยกแท่นหินขนาดใหญ่หนักหลายสิบตัน เพื่อประกอบขึ้นเป็นพีระมิดอย่างแม่นยำ ยังเป็นปริศนา โครงสร้างเหนือห้องเก็บโลงพระศพในพีระมิดคีออฟ ประกอบขึ้นด้วยแท่งหินแกรนิตสีแดงขนาดใหญ่หลายสิบแท่ง ซ้อนทับกัน ห้า ชั้น แต่ละแท่งมีน้ำหนัก ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เมตริกตัน แท่งหินขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่พบในหมู่พีระมิดเมนคีเล เป็นแท่งหินปูนที่มีน้ำหนักมากถึง สองร้อย เมตริกตัน เป็นน้ำหนักประมาณเท่ากับชิ้นส่วนหนักที่สุดภายในเรือไททานิก ซึ่งไม่มีปั้นจั่นใดๆ ในอู่ต่อเรือขณะนั้นสามารถยกได้ จนผู้สร้างเรือต้องว่าจ้างทีมงานชาวเยอรมันมาสร้างปั้นจั่นยักษ์สำหรับยกชิ้นส่วนดังกล่าว เฮโรโดตุส นักประวัติศาสตร์ชาวกรีก ได้เดินทางไปอียิปต์ในช่วง สี่ร้อยห้าสิบ ปีก่อนคริสตกาล หรือประมาณ สองพัน ปีเศษ หลังจากพีระมิดสร้างเสร็จแล้ว ได้บันทึกคำบอกเล่าของนักบวชชาวอียิปต์โบราณไว้ว่า ในการสร้างพีระมิดของชาวอียิปต์โบราณ มีอุปกรณ์บางอย่างทำด้วยไม้ใช้สำหรับยกหินขนาดใหญ่ แต่อย่างไรก็ตาม ไม่พบหลักฐานอื่นๆ ที่อ้างอิงถึงเครื่องมือที่พูดถึงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพวาดหรือบันทึกโบราณ เขายังได้บันทึกไว้ว่าการก่อสร้างพีระมิดคูฟูทำเฉพาะช่วงฤดูน้ำหลาก ซึ่งประชากรว่างจากการเพาะปลูกนั่นคือประมาณปีละ สามถึงสี่ เดือน และก่อสร้างอยู่ ยี่สิบ ปีจึงแล้วเสร็จ ภูมิปัญญาของคนสมัยนั้น เป็นสิ่งที่น่าทึ่งเสมอ เพราะทั้งๆที่ยังไม่มีวิวัฒนาการอันแสนก้าวหน้า แต่กลับมีการสร้างสถาปัตยกรรมที่น่าอัศจรรย์ พีระมิดในประเทศอียิปต์นั้นตั้งอยู่กลางทะเลทรายอันร้อนระอุ ซึ่งเมื่อดูสภาพภูมิศาสตร์แล้วพบว่าตั้งอยู่ห่างไกลจากแหล่งของวัสดุหลักอย่างก้อนหินขนาดยักษ์หลายกิโลเมตร ชาวอียิปต์โบราณใช้วิธีไหนในการขนส่ง รวมถึงยกหินหนักเป็นตันๆขึ้นไปเรียงตัวกันจนใหญ่โตมโหฬารได้ สาเหตุในการสร้างพีระมิด ชาวอียิปต์โบราณเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตาย เมื่อตายไปแล้วจะมีโลกหน้าเพื่อใช้ชีวิตยืนยง และจำเป็นต้องรักษาร่างกายหรือศพไว้ไม่ให้หายสาบสูญ จึงสร้างพีระมิดไว้เพื่อเก็บรักษาศพ และยังเชื่อเรื่องการติดตามฟาโรห์ไปยังโลกหน้า โดยเชื่อว่าฟาโรห์คือเทพเจ้า ผู้เป็นทั้งแม่ทัพ ผู้พิพากษา และเป็นผู้พิทักษ์รักษาทรัพย์สมบัติของแผ่นดินทั้งมวลนั้นคือ พระองค์ทรงเป็นศูนย์รวมแห่งจิตใจ คนทุกคนในประเทศ ดังนั้นในการสร้างพีระมิดแต่ละลูก คนงานที่ลากหินมาสร้างพีระมิดจึงไม่ใช่ทาส แต่เป็นชาวนา ชาวไร่ ผู้มีความเชื่อว่าสิ่งที่ตนกำลังทำนั้น มีส่วนช่วยให้องค์ฟาโรห์ได้ไปจุติสวรรค์ และหวังว่าเมื่อเสียชีวิตแล้วจะได้ตามฟาโรห์ไปใช้ชีวิตในโลกหน้า เพราะฉะนั้นการสร้างพีระมิดในสมัยนั้นจึงเป็นการกระทำด้วยความเต็มใจ ไม่มีใครบังคับหรือข่มขู่ และเมื่อถึงเวลาที่ตนจะจากโลกนี้ไปบ้าง ฟาโรห์จะได้พิทักษ์ปกป้องตนต่อไป เพราะพีระมิดที่สร้างเมื่อ สี่พัน ปีก่อน ยังตั้งตระหง่านอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ ความยืนยงคงกระพันของพีระมิดได้ทำให้ชาวอียิปต์มีคำกล่าวว่า ถึงแม้เวลาจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เวลาก็มิอาจทำลายพีระมิดได้ และเพื่อให้ดวงวิญญาณกษัตริย์ของพวกเขามีทุกสิ่งทุกอย่างที่จำเป็นสำหรับโลกหน้า จึงได้ฝังทรัพย์สินและสิ่งของส่วนพระองค์ไปพร้อมกัน ด้านความสำคัญของพีระมิด คือเป็นสถานที่ที่สร้างขึ้นสำหรับเก็บพระบรมศพของกษัตริย์แห่งอียิปต์โบราณ ขนาดของพีระมิดจะขึ้นอยู่กับความสำคัญของพระศพที่บรรจุอยู่ภายใน กล่าวคือ ถ้าเป็นศพของกษัตริย์องค์สำคัญก็จะสร้างพีระมิดที่ใหญ่โต แต่หากเป็นศพของคนที่ไม่สำคัญนัก พีระมิดก็จะมีขนาดเล็กลงตามลำดับครับ วิธีการสร้าง มีการสันนิษฐานจากผู้เชี่ยวชาญหลายคน ในการอธิบายถึงวิธีการสร้างพีระมิดในอียิปต์ ทำให้สามารถแยกเป็นสี่ทฤษฎีได้ดังนี้ ทฤษฎีที่หนึ่ง พีระมิดในอียิปต์สร้างมาจากภูมิปัญญาของคนอียิปต์โบราณ ซึ่งทฤษฎีที่เคยเชื่อว่าชาวอียิปต์ใช้ทาสจำนวนมากนั้น อาจเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่ง ซึ่งนักโบราณคดีได้ค้นพบหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าชาวอียิปต์ไม่ได้ยกหินที่หนักเหล่านี้ด้วยตนเอง แต่ได้ใช้ทฤษฎีซึ่งใช้น้ำเป็นปัจจัยหลักในการขนย้ายหินก้อนใหญ่ จากคลองไปยังจุดหมาย สิ่งที่ต้องทำคือการตัดเหลี่ยมมุมของหินและขุดคลองเพื่อใช้โยกย้ายและขนย้าย ดังนั้นวัสดุอุปกรณ์ทุกอย่างถูกขนย้ายผ่านคลอง หินจะถูกผูกติดกับทุ่นลอยในน้ำ ดังนั้นจึงสามารถขนย้ายหินได้โดยง่าย จากนั้นจะใช้แพหนังแพะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ยกและขนย้ายหิน และอีกด้านนั้นได้เตรียมวัสดุไว้ในคลองใช้คูน้ำที่ทำไว้ วัดเหลี่ยมมุมของหินแต่ละก้อน และยกมันออกมาเพื่อนำไปวางบนพีระมิด ส่วนเชือกที่นำมาใช้มัดนั้น ก็ทำมาจากพืชที่ขึ้นอยู่ริมน้ำ เช่นต้นกก หลังจากนั้นทำการเปลี่ยนรูปหินที่เสร็จแล้ว ก็ใช้แพหนังแกะขนส่งผ่านแม่น้ำช่วยในการลำเลียงหิน ส่งขึ้นไปยังส่วนต่างๆ ของพีระมิด วิธียกหินไปยังพีระมิด ก็ยังคงใช้น้ำเหมือนเดิม ชาวอียิปต์สร้างอุโมงค์ขนาดใหญ่และสูบน้ำเข้าไป ส่งหินที่ผูกติดกับทุ่นลอยเข้าไปในอุโมงค์ ส่งขึ้นไปบนยอดพีระมิด มุมมองจากด้านบน พีระมิดในช่วงการก่อสร้าง จะถูกล้อมรอบด้วยน้ำ ทั้งข้างนอกและข้างใน ชาวอียิปต์จะคำนวณมุมพีระมิดที่ถูกต้องเอาไว้คือ ห้าสิบสาม องศาครับ ทฤษฎีที่สอง ทฤษฎีนี้น่าจะมีการใช้ทางลาดเพื่อลำเลียงก้อนหินเข้าทางด้านข้างของพีระมิด โดยแต่ละด้านก็ใช้ทางลาดแยกกันไป ทั้งนี้เมื่อพีระมิดสูงขึ้นก็ต้องสร้างทางลาดให้ยาวขึ้น และมีฐานกว้างขึ้น วิธีการลำเลียงหินขึ้นสู่บริเวณก่อสร้างในระดับสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ระหว่างการก่อสร้างคืออีกส่วนหนึ่งที่เป็นปริศนา แนวคิดเริ่มแรกเชื่อกันว่าชาวอียิปต์โบราณ ใช้วิธีสร้างทางลาดบริเวณด้านข้างของพีระมิด และชักลากหินขึ้นไปตามทางลาดที่ก่อสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ตามความสูงของระดับการก่อสร้างจนถึงจุดสูงสุดและถึงยอดของพีระมิด และเมื่อการก่อสร้างแล้วเสร็จก็จะทำการรื้อทางลาดบริเวณดังกล่าวออกคงเหลือไว้แต่พีระมิดที่สร้างเสร็จ ถ้าแนวคิดนี้เป็นจริง สิ่งก่อสร้างที่ใหญ่ที่สุดในโลกยุคนั้นอาจไม่ใช่พีระมิดคูฟู แต่อาจเป็นทางลาดชันเท่าตึกสูง สี่สิบ ชั้น ที่ใช้ก่อสร้างพีระมิด แต่อาจสร้างเป็นทางวนรอบพีระมิดแทน หรืออาจบางทีแต่ละชั้นของพีระมิดนั่นเอง คือทางที่ใช้ชักลากหินขึ้นสู่ชั้นถัดไป ผ่านทางลาดชันขนาดเล็กที่สร้างขึ้นเพื่อเชื่อมต่อระหว่างแต่ละชั้น ทฤษฎีที่สาม ทฤษฎีนี้คือทฤษฎีการลากหินขึ้นทางลาดโดยไม่ใช้ล้อ บางทฤษฎีได้บอกว่ามีการปรับปรุงทางลาดใหม่ ทำเป็นทางเวียนไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ คล้ายๆกับบันไดขึ้นภูเขาทองที่วัดสะเกษ ทางลาดบันไดเวียนแบบนี้มีคนชอบใจเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ โดยบางทฤษฎีบอกว่าให้ลาดน้ำลงไปที่พื้นจะได้ลื่นๆ เข็นก้อนหินได้ง่ายขึ้น เนื่องจากเทคโนโลยีในขณะนั้นยังไม่มีระบบปั้นจั่น และก็ไม่รู้จักแม้กระทั่งล้อเลื่อน และไม่มีหลักฐานใช้พาหนะที่ลากด้วยแรงงานสัตว์ การเคลื่อนย้ายวัตถุน้ำหนักมากๆ ด้วยวิธีนี้มีหลักฐานเป็นภาพแกะสลักนูนต่ำบนฝาผนังหิน ซึ่งแสดงการเคลื่อนย้ายเทวรูปหินขนาดใหญ่ด้วยแรงคนนับร้อย ทฤษฎีที่สี่ ทฤษฎีนี้เป็นทฤษฎีการเคลื่อนก้อนหินไปทีละคืบทีละคืบ สำหรับแนวคิดที่ว่าคนอียิปต์อาจใช้ปั้นจั่นคล้ายๆกับปั้นจั่นที่ใช้ในการสร้างตึกสูงเพื่อยกก้อนหินขึ้น โดยอีกฝั่งถ่วงด้วยก้อนหินหนักๆนั้นไม่มีใครเชื่อ เนื่องจากอียิปต์โบราณไม่น่าจะมีไม้ที่แข็งแรงพอที่สามารถรับน้ำหนักของหินแต่ละก้อนได้ หินแต่ละก้อนที่อยู่ด้านล่างของพีระมิดย่อมโดนแรงกดทับมหาศาล แต่ภายในโครงสร้างยังต้องมีทางเดิน มีห้องหับเก็บรักษาสิ่งของต่างๆอีกด้วย เรื่องนี้วิศวกรโบราณที่ชาญฉลาด ได้ออกแบบให้ภายในพีระมิดมีผนังรับน้ำหนัก โดยผนังที่ว่านี้มีความสูงลดหลั่นกันลงไปจากศูนย์กลางไปถึงด้านนอก แม้ยังไม่มีข้อสรุปถึงวิธีการลำเลียงหินขึ้นสู่บริเวณก่อสร้าง แต่การประกอบหินแต่ละก้อน ก็สามารถสรุปได้ว่าผ่านการตัดแต่งแบบก้อนต่อก้อน เนื่องจากแต่ละก้อนต้องมีขนาดและแง่มุม พอดีกับหินก้อนอื่นๆ ที่จัดเรียงไว้ก่อนหน้า เพราะในการก่อสร้างพีระมิดไม่มีการใช้วัสดุเชื่อมประสาน หินแต่ละก้อนวางซ้อนกันอยู่ได้ด้วยน้ำหนักกดทับด้านบน และระนาบที่เท่ากันในแต่ละชั้นจึงต้องตัดแต่งอย่างปราณีตแบบก้อนต่อก้อน ประกอบเข้าสู่ตำแหน่ง ด้วยเครื่องมือง่ายๆ อย่างไม้วัดระดับแนวราบ และสายดิ่งที่ใช้ตรวจสอบผิวหน้าหินในแนวตั้ง โดยใช้ลิ่มหินควอตซ์ซึ่งเป็นหินอัคนี ความแข็งแรงสูงในการขัดแต่งผิวหน้าของหินแต่ละด้านให้เรียบ ช่างหินอียิปต์โบราณสามารถสร้างผลงานดีเยี่ยม จนผิวสัมผัสระหว่างหินแต่ละก้อนห่างกันเพียง ศูนย์จุดศูนย์สอง นิ้วเท่านั้น แต่ที่เราต้องทราบคือ ณ เวลานั้นโลกยังไม่เข้าสู่ยุคเหล็ก โดยที่เทคโนโลยีการตีเหล็กยังไม่ถูกพัฒนาขึ้น จนกว่าอีก หนึ่งพัน ปีต่อมา เครื่องโลหะที่มีใช้ในสมัยนั้นทำด้วยทองแดง ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่าย หากต้องการตัดหินปูนและหินแกรนิตให้ได้ขนาดและรูปทรงตามต้องการ ผู้ศึกษาเกี่ยวกับเทคโนโลยียุคโบราณ เชื่อว่าช่างอียิปต์โบราณใช้แท่งโลหะพันด้วยเชือก เพื่อหมุนปั่นแท่งโลหะเจาะรูลึกในก้อนหิน โดยมีการโรยผงทรายลงไปในรูที่เจาะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของเครื่องมือ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ กรุณากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ